สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้แล้วนะครับเป็นวัน Community Day นะครับประจำเดือนเมษายนนะครับ ก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับช่วง 11 โมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับ เจ้าชนีวีจะเกิดเยอะขึ้นนะครับเกิดมากเลยล่ะ นะฮะตามเสาตามจุดเกิดแล้วก็ใช้น้ำหอมได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเสาหรืออยากอยู่กับบ้าน นะฮะแบบผมนี่ <laughs> วันนี้คงต้องใช้น้ำหอมเป็นหลักนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะได้ Stardust คูณ 3 นะครับ ถ้าใส่ Star Piece ไปอีกก็จะเป็นคูณ 4.5 นะ คูณ 4.5 นะฮะใครเก็บ Stardust ก็รีบๆเก็บวันนี้นะครับ ได้ตั้งแต่5โมงเย็นถึง เอ้ย ได้ถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วก็พัฒนาร่างนะฮะ เจ้าซินิวีนะฮะไปเป็นร่าง 3 เนี่ยนะครับ จะ ในร่าง 3 ที่พัฒนาร่างในวันนี้นะฮะจะได้ท่าพิเศษนะฮะFancy Pants นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากๆสำหรับโปเกมอนพืช นะครับ การ EVO หรือพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ยจะได้ถึง 1 ทุ่มนะครับแต่ไม่ใช่ไปรอเอาจนถึง 1 ทุ่มนะ โวก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพลาดนะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะฮะของวัน Community Day นะฮะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆคลิปเก่านะฮะที่ทำเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตั๋ว 19 บาทนะครับ ตั๋วสีชมพู 19 บาทนะครับ ถ้าใครเห็นในช็อปนะฮะตอนนี้ซื้อได้แล้วนะครับ ตั๋วชมพูเนี่ยนะฮะซื้อแล้วนะครับ ซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซื้อแล้วอยู่เฉยๆเลย พอ 11 โมงปุ๊บนะครับ มันจะมี quest มาให้เรานะฮะ quest มีอะไรบ้างนะครับ quest มีอะไรบ้าง นะฮะ quest มันก็จะมีทั้งหมด 4 ด่านนะครับ ก็จะมี power up โปเกมอน 10 ครั้งนะครับ ก็คือกดเพิ่มพลังโปเกมอน 10 ครั้งนะฮะ จะได้ บอลแดง 15 ลูกนะครับ จับสนีวี่15 ตัวนะครับ quest จับซินิวี่15 ตัวจะได้จับซินิวี่นะฮะซึ่งถ้าจับใน quest จะได้ IV ที่ดีกว่านะฮะ IV ที่การันตีที่ 10 10 10 แน่นอนนะครับ แล้วก็ make 5 Nice Throw ก็คือโยนบอลเข้า nice 5 ครั้งนะฮะ จะได้ อะไรอะลูกอมของซินิวี่20 อันนะครับ แล้วก็ reward จะเป็น Stardust 2,000 นะฮะ ได้จับซินิวี่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้สับปะรด 10 นะครับ สับปะรดก็เอาไว้ใช้โยนตอนจับโปเกมอนเพื่อเพิ่มนะฮะ เพิ่ม candy นะครับ ทีนี้มาดู ด่านที่ 2 กันบ้างนะฮะด่านที่ 2 ก็จับซินิวี15 ตัวจะได้ candy 30 อันนะครับ transfer โปเกมอน 10 ตัวนะฮะจะได้จับเซอร์ไวนะฮะร่างที่ 2 ของเขา นะครับ EVO 3ชินิวีนะฮะจะได้บอลแดง 15 ลูก โอ้โห อันนี้ไม่คุ้มเลย <laughs> นะฮะแต่ว่า EVO ชินิวีใช้ 25 candy นะครับ ก็ต้องจับให้เยอะๆเนาะ แล้วก็ reward จะเป็น XP 1,500นะฮะได้จับซินิวีแล้วก็บอลน้ำเงิน 15 ลูกนะครับผม มาดูด่านที่ 3 นะฮะ ด่านที่ 3 นะฮะจะเป็น Make Great Curve Ball Throw ก็คือโยนบอลโค้งเข้า Great นะฮะ 3 ครั้ง จะได้ลูกอมซินิวี50 ลูกนะฮะ แล้วก็พัฒนาร่างเซอร์ไวก็คือจะพัฒนาร่างไอตัวที่จับมาได้จากก่อนหน้านี้ก็ได้นะฮะ จะได้ Star Piece 1อันนะครับ Star Piece ก็เอาไว้ใช้เพิ่ม Stardust นะฮะครึ่งชั่วโมง นะฮะ transfer โปเกมอน 10 ตัวจะได้บอลน้ำเงินนะครับ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้ XP 2,500 แล้วก็นี่เรดาร์นี่ 1 อันนะฮะ เป็น Rocket Radar นะครับ เอาไว้ตามหาพวก หัวหน้าทีม 3 คนนะ คลิปอาหล่อแล้วก็เจ๊นะฮะ เจ๊ <coughs> แล้วก็บอลดำ15 ลูกนะครับ แล้วก็ด่านที่ 4 ไม่มีอะไรนะฮะ claim reward แล้วก็ได้จับซินิวีนะครับ แล้วก็ reward ใหญ่ก็จะได้จับSerperior นะครับ แล้วก็ได้ rare candy อีก 2 ลูกนะ อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ Redux นะครับ quest มันก็จะประมาณนี้นะครับ พอใครซื้อตั๋วปุ๊บ 11 โมงไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยว quest เนี้ยมันจะเด้งเข้ามา ส่วนคนที่ไม่ซื้อตั๋วก็จะมี quest เหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้จะเป็น quest พิเศษสำหรับคนซื้อตั๋วนะฮะ มันจะเด้งเข้ามาอัตโนมัตินะครับ รีบทำให้เสร็จในกิจกรรมเนาะ ทีนี้มาดู ตัวกันบ้างนะฮะ ตัวกันบ้างนะฮะ ตัว Serperior นะครับ เหมาะกับการเอาไปลงนะครับ Great League นะครับ Great League นะครับ ตัวมันเนี่ยนะครับ จะแพ้โปเกมอนธาตุแมลงนะครับ แพ้ธาตุไฟ แพ้ธาตุบิน แพ้ธาตุน้ำแข็ง แล้วก็แพ้ธาตุพิษ นะฮะ แพ้ทั้งหมด5ธาตุนะ ก็คือถ้าเจอท่าแมลงเนี่ยนะครับ มันจะปกติสมมุตินะฮะ ถ้าโจมตีเวลาตีเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะเข้า 100% สมมตินะฮะ1เข้า 100% แต่ถ้าเราเจอท่าโจมตีที่เป็นแมลงไฟบิน น้ำแข็งแล้วก็พิษเนี่ยนะครับ จะเข้า 160% นะครับ ผมจะไม่บอกเป็น 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่านะ เพราะมัน แล้วแต่ใครจะเป็นนี่ แต่ผมจะเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ แล้วมันจะทนท่าไฟฟ้านะฮะ ทนท่าพืชด้วยกันนะฮะทนท่าดินแล้วก็ทนท่าน้ำ นะครับผมก็จาก 100% ก็จะเข้าแค่ 62.5% นะฮะก็จะ ทนทานได้นะครับทีนี้มาดูท่ากันบ้างนะฮะท่าแนะนำนะฮะสำหรับเอาไปลงลีกนะครับ Fast Move นะฮะแนะนำเป็น Vine Whip นะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่เร็วนะฮะแล้วก็เก็บ Energy ได้ไว นะครับ Charge Move นะฮะก็แน่นอนต้องเป็นท่าจาก Community Day นะครับ Fancy Pants นะครับซึ่งท่านี้มีเฉพาะใน Community Day นะ แล้วก็ท่าที่2นะฮะจะเป็นท่า Aerial Ace นะครับ Fancy Pants ก็เอาไว้โจมตีพวกอะไรอะหิน ดินน้ำอย่างเงี้ยนะครับได้นะฮะสบายๆเลย นะฮะแล้วก็เอาไปอย่าง Aerial Ace ก็เอาไว้สวนพวกพืชด้วยกันเงี้ยได้นะฮะสวนพวกหินเงี้ยได้นะครับผม ประมาณเอ้ยไม่ใช่หินดิ <laughs> นะครับ สวนพวกอะไรอ่ะ แมลงเงี้ยนะฮะหรือว่าโปเกมอนต่อสู้เงี้ยนะครับ แต่ว่าเอาไปสวนหินนี่ไม่ได้นะ มันไม่เข้านะครับ ก็ประมาณนั้นก็คือ ตัว Aerial Ace เนี่ยเอาไว้เป็นท่าเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับเคาน์เตอร์พวกที่มาโจมตีเรานะฮะ อย่างเช่นไปเจอพืชด้วยกันเงี้ยนะฮะ ก็ถ้าพืชกับพืชใช่ไหมฮะมันตีกันไม่เข้าก็ Aerial Ace นะครับเรียบร้อยเลยนะครับ หรือว่าไปเจออะไรอ่ะ มาแชมป์เนี่ยนะฮะ Aerial Ace ไปนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะอันนี้แนะนำไว้นะฮะส่วนถ้าใครเอาไปลงลีก 2,500 ก็ต้องหาตัวแบบ 98 9 600 อะไรเงี้ยนะครับพวก 15 15 15 นะครับ 14 14 14 อะไรประมาณนั้นนะฮะก็เอาที่ IV เยอะไว้ก่อนถ้าใครเอาไปลงลีก 2,500 นะฮะเพราะมันดันเต็มมันก็แค่ 2,500 เองนะครับโอเคเช้านี้ไว้แค่นี้สั้นๆนะฮะเดี๋ยว 11 โมงเตรียมเล่นกันนะฮะ มีใครอยากจะไลฟ์แล้วเล่นไปด้วยกันไหมผมอยู่ในห้องนะฮะพอจะไลฟ์ได้ถ้าไลฟ์ได้ก็ จะลองดูนะลองดูถ้าใครอยากดูอยากเล่นด้วยกันนะฮะ หรืออยากคุยกันเงี้ยนะฮะในช่วง Community Day ก็ ลองคอมเมนต์มานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ